ครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูที่มาของสมการวงรีกันนะครับ ก็วงรีเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน ตัวประกอบสำคัญของเรื่อง ภาคตัดกรวยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับตัวนิยามของวงรีนะครับ วงรีเนี่ยก็จะเป็นเซตของจุดใด ๆนะครับ ซึ่งตัว จุดนั้นนะครับจะต้อง ห่างจากจุดที่ตรึงไว้ 2 จุดนะครับ ระยะทางตรงนั้นเนี่ยต้องรวมกันแล้วเป็นค่าคงที่ และค่าคงที่ตรงนี้นะครับจะต้องมากกว่า ระยะห่างระหว่าง หมุดตรงนั้นนะครับ ซึ่งในการ พิสูจน์สมการวงรีนะครับ เราก็จะ นำวงรีเนี่ยมาตั้งให้จุดศูนย์กลางของมันเนี่ยอยู่ที่จุดกำเนิดนะครับ เพื่อที่จะให้ตัว ระยะห่างระหว่างหมุด 2 หมุดนี้ถูกแบ่งครึ่งพอดีนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะยาว c หน่วยนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนี่ก็จะยาว c หน่วยเหมือนกัน นั่นก็คือ f1 f2 ตรงนี้เนี่ยจะยาว 2c นะครับ ซึ่ง 2c ตรงนี้เนี่ยจะต้องมากกว่า 0 เพราะว่าถ้า 2c ตรงนี้เท่ากับ 0 แสดงว่าจุด f1 กับ f2 เนี่ยเป็นจุดเดียวกันนั่นเองนะครับ เรามาเริ่ม พิสูจน์สมการวงรีกันเลยนะครับ ก็ขั้นแรกเนี่ยเราจะให้ค่าคงที่ที่เกิดจากผลบวกของระยะทางนะครับ ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะครับ เราก็จะให้ตรงนี้นะครับเป็น 2a นะครับ ซึ่ง 2a เนี่ยจากนิยามของวงรีนะครับ จะต้องมากกว่า 2c ต่อมานะครับ เราก็จะไป พิจารณา ระยะห่างนะระหว่าง P กับ F1 นะครับ ก็ใช้สูตรระยะห่างระหว่างจุดได้นะครับ ก็ใส่ square root ครับ เอาพิกัด x ลบกัน ลบชนลบเป็นบวกนะครับ พิกัด y ลบกันใส่กำลังสอง นี้ของ PF2 นะครับ ก็ x ลบ c ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง ตรงนี้เท่ากับ 2a นะครับ ต่อมาเราจะทำการกำจัด square root นะครับ แต่ว่า ถ้าเราทำการยกกำลังสอง โดยใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ตรงนี้เลยเนี่ยจะยุ่งยากนะครับ จะติด root เยอะ เพราะฉะนั้นเราจะเอา root ตัวนึงเนี่ยไว้ทางขวามือก่อนนะครับ แล้วทำการยกกำลังสองเนาะเพราะตรงนี้เป็นไม่ติด root นะครับ ฝั่งซ้ายเราตัวนี้ตั้งไว้นะครับ เราตัวนี้ไปนะครับ ตัวขวามือตรงนี้ ทีนี้เราก็สามารถ ยกกำลังสองได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายยกกำลังสองนะครับ square root ก็จะหายเนาะ ฝั่งขวามือครับใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับ หน้ากำลังสอง หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังก็เป็น 4a แล้วก็ก้อนนี้ครับ แล้วก็บวกหลังกำลังสองนะ ตรงนี้ก็ รูทก็จะหายไปนะครับ ทีนี้เราก็จะมากระจายกำลังสองสมบูรณ์ในตัว ก้อนเล็กตรงนี้นะครับ ก็ หน้ากำลังสองบวก ตรงนี้จะขอเขียน c ขึ้นก่อนนะครับ 2cx บวก c ยกกำลังสองบวก y กำลังสอง ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ คนนี้อยู่เหมือนเดิม คนนี้อยู่เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ กระจายนะครับ หน้ากำลังสองนี้ เขียน c ขึ้นก่อน แล้วบวก c กำลังสองตรงนี้ก็บวก y กำลังสองตัวนี้ครับ ทีนี้เราจะเห็นตัวที่สามารถตัดกันได้นะครับ จะมี x นะครับ มี c มี y ตัดนะครับ ทีนี้ เราจะ นำตัวนี้ครับพจน์ที่ติดรูทตรงนี้กลับไปเป็นบวกนะทางซ้ายมือนะครับ ก็ 4a square root x ลบ c ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง นี้ เท่ากับตรงนี้นะครับนำมาลบนะมารวมกับก้อนนี้ ca ตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็ก้อนนี้เนี่ยมารวมกันนะครับ เป็นลบ 4cx เราเห็น 4 ตรงนี้ครับเห็น 4 อยู่ทุกพจน์ตรงนี้ก็ตัดทอน ต่อมาเราก็จะยกกำลังสองอีกทีนะครับ เพื่อกำจัดรูทให้หมดนะครับ ตรงนี้ยกกำลังสองเป็น a กำลังสอง ข้างในนี้ก็รูทก็จะหายนะครับ เป็น x ลบ c ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง ฝั่งขวามือนี้ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์อีกแล้วนะครับ ก็หน้ากำลังสอง ลบ2หน้าหลัง หน้าคือ a ยกกำลังสองหลังคือ cx บวกหลังกำลังสองตรงนี้ก็ c กำลังสอง x กำลังสองครับ ข้างในตรงนี้ก็ต้องกระจายกำลังสองสมบูรณ์อีกแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะกระจาย a เข้าไปด้วยเลยนะครับ จะได้ประหยัดพื้นที่นะครับ ตรงนี้หน้ากำลังสอง หน้ากำลังสองเนี่ยเติม a กำลังสองไปด้วย ลบ2หน้าหลังอันนี้เป็นเขียนเป็น 2cx นะครับ เติม a กำลังสองไปด้วย บวกหลังกำลังสองต้องเป็น c กำลังสองนะครับ ก็ นี้ แล้วเอา a เนี่ยไปคูณ y กำลังสองนี้ด้วย นะครับ ฝั่งขวานี้เหมือนเดิม นะครับ นี้เราก็จะเห็นพจน์ที่สามารถตัดทอนกันได้นะครับ ก็คือพจน์ ลบ2 a ยกกำลังสอง cx ตรงนี้นะตัดทอน เราจะมี พจน์อยู่2พวกครับ คือพวกที่ติดตัวแปรกับไม่ติดตัวแปรเนาะก็พวกติดตัวแปรนะครับ ก็ติด x y เนี่ยจะเอามาไว้ฝั่งเดียวกัน ก็เรามีตัวนี้ครับ มี a x มี ay cx นะครับ เรามาไว้ฝั่งซ้ายดีกว่านะครับ ก็ a กำลังสอง x กำลังสองครับ ตรงนี้ เราตรงนี้มาไว้ฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ สังเกตว่ามันมี x ยกกำลังสอง เราก็ไว้ข้างๆ a เลย เดี๋ยวเราจะดึงตัวร่วมนะครับ ตรงนี้ตัวเดิม ตัวที่เราเอาไว้ขวามือนะครับ ก็คือพจน์นี้ครับ a ยกกำลังสอง c ยกกำลังสองนะ เอาไปเป็นลบนะ เราก็ทำการดึงตัวร่วม x ยกกำลังสองออกมานะครับ ตรงนี้เราดึงตัวร่วม a ยกกำลังสองได้นะครับ ทีนี้ เราสังเกตนะครับ เรามี a ยกกำลังสองลบ c ยกกำลังสองนะ เรามี a ตรงนี้นะ อยู่คนละที่กันนะครับ แต่ฝั่งขวาเนี่ยเรามี2ก้อนที่คูณกันอยู่นะครับ เราทำการเอาก้อนตรงนี้ครับทั้งก้อนเนี่ยหารตลอดสมการนะครับ ตรงนี้ x เอาตัวนี้ไปหารนะครับ มันก็จะเหลือ a ตรงนี้ มันอยู่ด้านล่าง นะครับ บวก ก้อนนี้นะครับ มันจะหารตรงนี้จะตัดกันหมดนะ มันจะเหลือตรงนี้ มันจะเหลือก้อนข้างหลัง ตรงนี้เท่ากับ1นะครับ ทีนี้ เพื่อทำให้สมการของเราเนี่ยดูไม่ยุ่งยากนะครับ เราก็จะ กำหนดค่าขึ้นมาอีกค่านึงครับ เราก็จะให้ ตรงนี้นะครับ a ยกกำลังสองลบ c ยกกำลังสองเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็น b ยกกำลังสองเนาะ ทีนี้สมการของเราเนี่ยจะดู ง่ายขึ้นนะครับขอเขียนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น a ยกกำลังสองx ยกกำลังสองหารด้วย a ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองหารด้วย b ยกกำลังสองเท่ากับ1นะครับ โดยที่เงื่อนไขก็ มีอยู่นิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัว a ยกกำลังสองตรงนี้ ตัว a เนี่ยจะต้องมากกว่า b นะครับ เพราะว่า a ตรงนี้เนี่ย สังเกตตรงนี้นะครับ b เนี่ยมันเกิดจากการนำ a ยกกำลังสองเนี่ยไปลบ c ยกกำลังสองอีกทีหนึ่งแสดงว่าตัว a จริงๆเนี่ยมันมากกว่า b นั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าตาของสมการวงรีนะครับ ซึ่งสมการตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสมการของวงรีที่มีแกนเอกเนี่ยอยู่บนแกน x นะครับ ก็คือวงรีในแนวนอนนั่นเองสำหรับวงรีในแนวตั้งเนี่ยเราก็จะ ใช้การพิสูจน์เนี่ยในแนวนี้นะครับ คล้ายๆกันเลย แต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนตำแหน่งของตัวจุดตรงนี้นะครับ ซึ่ง จะเป็นจุดโฟกัสนะให้มาอยู่บนแกน y แทนครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ